เดินตรงไปเลยครับ
ภายในวัดสวยงามมากเลยนะครับผมวัดมหาธาตุนะครับผม
แต่ว่าข้ามถนนไป ก็ถามคนแถวนั้นอีกทีว่าท่าเรือท่าพระจันทร์อยู่ตรงไหนก็ได้ครับผม ครับโชคดีครับโชคดีปีใหม่ด้วยครับ
ด้านขวามือเทพก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ หรือโบสถ์นั่นเอง สีขาวสวยงามมากเลยนะครับ วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม ตั้งแต่สมัยโน้นนะครับ ร่วมสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับผม พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ รัชกาลที่หนึ่ง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับผม กว้างใหญ่ที่สุดในพระนครนะครับ ด้านในพระพุทธรูปสวยมากเลยนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อพระศรีสรรเพชญนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ องค์ใหญ่ในพระอุโบสถนะครับ เราจะมีช้างกับม้าด้วยนะครับ อยู่สองฝั่งเนาะ ม้าก็จะอยู่ฝั่งขวา มือของเทพนะครับ ช้างก็อยู่ซ้ายมือนะครับ องค์หลวงพ่อพระศรีสรรเพชญสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคน นี่ก็จะเป็น พระวิหารเนาะ ติดกับพระอุโบสถนะครับผมหรือว่าโบสถ์นั่นเอง อยู่ใกล้กันมากเลยนะครับผม หลังสีขาว อยู่ใกล้กันนะครับผม ด้านซ้ายมือของเทพก็จะเป็นพระอุโบสถส่วนด้าน ขวามือเทพก็จะเป็นพระวิหารนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ภายในพระวิหารก็จะมีหลวงพ่อหินนะครับผมเรามีพระเจ้าพระ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเทพจะพาทุกคนเข้าไปด้านในพระวิหารนะครับผม ครับทุกคน ด้านในสวยงามมากเลยนะครับ ครับทุกคนนี่ก็จะเป็น องค์หลวงพ่อหินนะครับเนาะ สวยงามมากเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น องค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ภายในพระวิหาร สวยงามมากเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีพระคัมภีร์บาลีไวยากรณ์เยอะมากเลยนะครับผม ด้านในสวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นพระ น่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะ ถ้าผมเดาไม่ผิด พระคัมภีร์บาลีไวยากรณ์ เยอะมากเลยนะครับผม จะเป็น ใบลานนะครับผม สวยงามมากเลย ทุกคนภายในพระอุโบสถพระวิหารนะครับผม เงียบสงบเหมาะกับการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานมากเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นพระมณฑปเนาะ ประดิษฐานพระ เจดีย์ทองศรีรัตน มหาธาตุนะครับผม ด้านในพระมณฑป ครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ ด้านในพระมณฑปพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะครับผม นี่ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม ครับ หลังจากเทพพาทุกคนเข้าไปกราบไหว้สักการะ พระบรมสารีริกธาตุ ในพระมณฑปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น รอบๆพระมณฑปนะครับผม หลังสีขาวสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ก็เป็น ป้ายนะครับผมสวดมนต์ข้ามปี นะครับ ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ ภายในวัดเงียบสงบสวยงามมากเลยนะครับผม เหมาะกับการ มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับมากเลย ภายในวัดพระพระอุโบสถ พระวิหารแล้วก็พระมณฑปจะอยู่ติดกันเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆพระอุโบสถนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม ด้านในพระอุโบสถ ด้านในพระอุโบสถก็จะมี องค์หลวงพ่อพระศรีสรรเพชญ์นะครับ องค์ใหญ่สวยงามมากเลยนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พระวิหารนะครับผม ด้านในจะก็จะมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผม แล้วก็มีหลวงพ่อหินนะครับเนาะ ด้านใน ด้านขวามือเทพก็จะเป็น ศาลาพระพุทธรูปนะครับผม ภายในวัดเงียบสงบมากเลยนะครับผม ครับทุกคนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ